มอเตอร์ไซค์ที่ทั้งพาท่อเป็นรอบท่อเป็นสีรุ้งลูกโตเอากระจกออกล้อทองชักอยากปาดเบาะเรานี่เป็นผลงานชิ้นโบแดงของวัยรุ่นชายที่ชอบเร่งเครื่องมอเตอร์ไซค์ให้มีเสียงดังแว้นแว้นหรือเรียกกันว่าเด็กแว้นถ้าพูดถึงเด็กแว้นก็ต้องนึกถึงป๋องแป๋งแว้นยังไงให้โลกจำจำจำและนี่ก็คือป๋อง วันนี้ป๋องมีนัดรวมตัวกับกลุ่มชาวแว้น
ใช่เปล่าวะ ใช่ที่นี่เปล่าวะ
ดูเหมือนป๋องจะมาผิดที่ซะแล้วสิ
เฮ้ย ใครวะ พี่ ในรูปใช่ที่นี่ปะ เอาแล้วที่นี่ที่ไหนอะ
ที่นี่คือศูนย์อบรมมารยาทดีขับขี่ปลอดภัยใส่ใจตลอดทางครับ
เอา ก็ไม่ใช่ ไปดีกว่า
เดี๋ยวน้องดูจากท่าทางน้องแล้วเนี่ย เป็นเด็กแว้นใช่ไหมครับ
โหพี่ แต่งเต็มขนาดเนี้ยอย่าเรียกผมว่าเด็กแว้นให้เรียกผมว่า วีรบุรุษนักบิด
นั่นแหละที่พี่หมายถึง เรามีใบการันตีเด็กแว้นหรือยัง
คืออะไรวะพี่
นี่เองไม่รู้เหรอเนี่ยงั้นตามพี่มา
ไหนๆก็มาแล้วจักหน่อยแล้วกัน
บทเรียนที่หนึ่งการมีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมทาง
ลืมอะไรหรือเปล่าครับน้อง
เรื่องอะไรวะพี่
ก้มครับ อาจถึงตายหรือพิการหากไม่สวมหมวกนิรภัย
ตอนเราใส่หมวกก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
จอดครับ
ถอดหมวกครับ ก้มครับ ถนนเป็นของสาธารณะที่ทุกคนใช้ร่วมกัน ฉะนั้นน้องควรมีน้ำใจต่อผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันกับเราด้วย ที่สำคัญไม่ควรเร่งเครื่องในขณะที่เห็นคนกำลังข้ามทางม้าลาย
บทเรียนที่สองเปิดไฟเลี้ยวทุกครั้งเมื่อต้องการเปลี่ยนเลน
จอดครับ ถอดหมวกครับ ก้มครับ ผู้ขับขี่ทุกคนควรย้ำกับตัวเองบ่อยๆว่า รถของเรามีไฟเลี้ยวที่สามารถเปิดใช้งานได้จริง ไม่ใช่ใจนึกอยากจะไปก็ไปได้ทันที นอกจากเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุแล้ว น้องอาจจะยังได้เสียงก่นด่าไปถึงบรรพบุรุษตามหลังมาแน่ๆ
ครับเข้าใจแล้วครับ
บทเรียนที่สามไม่ควรขับรถจี้ท้ายคันหน้า
การขับรถจี้ท้ายคันหน้าเสี่ยงต่อการชนท้ายเป็นอย่างมาก ถ้าหากเกิดขึ้นผู้ที่ขับชนท้ายมักจะเป็นฝ่ายผิดเพราะฉะนั้น
ยังไม่ทันพูดจบก็เกิดเรื่องเลยละป๋อง
ขับรถอะไรอยู่บ้าง
ใจเย็นครับน้อง รู้ใช่ไหมว่าเราผิด ลงจากรถครับ
ก้มครับ
ขอโทษครับ บทเรียนสุดท้ายคือการขอบคุณและขอโทษตามขนบธรรมเนียมแบบไทย
ขอโทษครับ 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 ขอโทษครับ
ไม่เบลอครับน้อง คนบ้านเดียวกันนั้นมองตากัน รู้จักข้อโทษพันนี้พี่ก็ให้อภัยแล้ว
ขอบคุณมากเลยครับพี่ ขอบคุณครับ
จากบทเรียนทั้งหมดก็จบลงด้วยดีหลังจากนี้ก็เป็นวีรบุรุษนักบิดที่แท้จริงได้แล้วนะป๋อง
เดี๋ยวเฮ้แล้วใบการันตีอ่ะ